สอนวาดการ์ตูนหอยทาก by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดหัวขึ้นมาก่อนค่ะ ขีดเป็นวงรีมาแบบนี้นะคะ จากนั้นวาดเจ้าหนวดหอยทากขึ้นไปแบบนี้ค่ะ มีปุ่มกลมๆข้างบนนะคะ บางตัวจะเป็นวาดดวงตาข้างบนค่ะ แต่วันนี้ครูพี่เพื่อนจะให้วาดดวงตาไว้ตรงนี้นะคะ จะได้ดูน่ารัก จากนั้นใส่ปาก ปากยิ้มยิ้มค่ะ เติมแก้มนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความน่ารักให้เจ้าหอยทาก จากนั้นขีดเส้นโค้งลงมาแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะเป็นลำตัว จากนั้นเติมส่วนโค้งตรงช่วงใต้ลำตัวนะคะ เป็นลักษณะของการกระดึบกระดึบคานค่ะ จากนั้นตรงนี้จะเป็นเปลือกหอยนะคะ ก็ขีดโค้งกลมๆเป็นก้นหอยแบบนี้ค่ะ จากนั้นเรามาตัดเส้นกันค่ะ ก็ใช้ปากกาเมจิกสีดำหรือหมึกซึม แล้วแต่สะดวกได้เลยนะคะ ตัดตามเส้นที่เราร่างได้เลยในส่วนของดวงตาก็ถมดำไปได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ขนตานิดๆก็ได้ เติมความน่ารักเข้าไปค่ะ และปากแล้วก็แก้มนะคะ ตรงเปลือกหอยเราสามารถเพิ่มลวดลายได้นะคะ จะเป็นลายแบบครูพี่เพื่อนก็ได้ค่ะ เป็นลายคาดคาดมาแบบนี้ จะคาดทั้งหมด หรือว่าคาดเป็นบางส่วนก็ได้ หรือถ้าอ่า create นะคะ อยากลองใส่จุดๆหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่จินตนาการของทุกคนได้เลยนะคะจากนั้นลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยค่ะ ตรงลำตัวเราจะเติมจุดๆนะคะ เพื่อให้ดูมีมิติมากขึ้นค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้าหอยทากของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะ